ที่สุดแล้วค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมที่อธิบายถึงการเข้าถึงทรัพยากรแห่งที่ดิน เป็นเรื่องน่ายินดีของเครือข่ายชาวบ้านชุมพลชายทะเลหมู่ที่ 1 ตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระที่จังหวัดสงขลาค่ะ คุณสามารถสารเลมปักหมุดรายงานภาพนี้เข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะเล่าว่าก่อนหน้านี้หลายปีค่ะ พี่น้องในพื้นที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนกว่า 30 ครัวเรือนซึ่งที่ดินที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่เขาอยู่มานานตั้งแต่บรรพบุรุษกว่า 5 ชั่วคนนะคะจากการสำรวจคืออย่างน้อยๆ160 ปีมีแน่นอนค่ะที่ดินตรงนั้นไม่สามารถขอออกเอกสารสิทธิ์ได้เพราะว่าอยู่ในที่ดินสาธารณะตามนิยามของรัฐมาวันนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเดินหน้าคืนสิทธิ์ให้กับชุมชนค่ะ นี่เป็นภาพในพื้นที่นะคะช่วงปลายปี 2563 ค่ะหลังทราบข่าวจากชาวบ้านบัณฑิตอาสาอาจารย์ เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รวมไปถึงคนในชุมชนช่วยกันตามหาหลักฐานค่ะไปเจอบัตรประชาชนของคนในหมู่บ้านที่เกิดสักประมาณปี 2454 แล้วก็ไปเจอผังเครือญาติมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะมันก็แสดงให้เห็นว่าชาวบ้านอยู่ที่นี่มานานกว่า 5 ชั่วอายุคนช่วงที่ผ่านมาชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่มีอาชีพหลักก็คือทำประมงพื้นบ้านค่ะการไม่มีทะเบียนบ้านไม่มีบ้านเลขที่ทำให้ไม่สามารถขอมิเตอร์ไฟฟ้าได้ก็ต้องใช้การต่อพ่วงไฟทำให้แบกรับค่าไฟที่สูงกว่าปกตินะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปรังวัดที่ดินลงพื้นที่ไปค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของรังวัดที่ดินอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาดำเนินการรังวัดที่ดินในชุมชนนะคะ 3-4 วันนะคะคุณผู้ชมแล้วเสร็จดำเนินการต่อจากนี้ก็คือจะไปออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพี่น้องมุสลิมชุมชนชุมพลชายทะเลหมู่ 1 อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
หลายสิบปีเลยโอ้ยาตาตัวที่ไงมันติดหลวงที่ร้านนี้แหละแต่ตัวอยู่กันมาหรือว่าไปเฉยกับพี่น้องได้ก็มองไฟบ้านเล็กที่ได้ใจใต้ดวงนี้ชุมชนนี้
เราเห็นว่าก็ดีนะ ถือว่าเราได้มีสิทธิ์ อยู่เราได้มี ไฟฟ้าใช้ อย่างถาวรเลยที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเค มันก็ไม่ถูกต้องมานานแล้วคนที่ว่าใช้ไฟชั่วคราวมันก็ ใช้เงินมามาก ซึ่งทางด้านทะเบียนราษฎร์ก็ไม่ได้ใช้
แต่ว่าเราทำงานยากลำบากมาตลอดนะครับ แต่เราจากว่า หมู่บ้านที่ถูกลืมท่านผู้ใหญ่กำนันได้มาดูแลป้าอาจารย์หลายๆฝ่ายและทุกท่าน คือทุกคนบายใจกันในหมู่บ้านคือเราคิดว่าชุมชนเราคงมาได้ข้าวดี ในเร็วๆนี้
จากเรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ